บรรยากาศยามเย็นนะครับ ที่วัดพระธาตุแก้งกอยนะครับ มีความสวยงามพามาดูพระธาตุนะครับ โบราณสถานโบราณวัตถุ ศิลปวัตถุนะครับ ที่มีความงดงามนะครับ เป็นเจดีย์สี่เหลี่ยมจัตุรัส ยกเกตก่ออิฐ ผิวด้านนอกฉาบปูนมีความสูง 9.5 เมตร ฐานล่างสุดเป็นฐานเขียงซ้อนกัน 3 ชั้นขึ้นไปเป็นฐานบัวและชั้นเรือนธาตุอยู่ในผังสี่เหลี่ยมจัตุรัสยกเกตมีขนาดกว้าง 5.4 เมตร ซ้อนกัน 5 ชั้นลดหลั่นกันไปจนถึงส่วนยอด ลักษณะสถาปัตยกรรมนะครับ สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 22-23 ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานสำหรับชาติและกำหนดขอบเขตของโบราณสถาน ดังในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 119 ตอนพิเศษ 117 หน้า 9 ลงวันที่ 29 พฤศจิกา 2545 พื้นที่จำนวน 8 ไร่ 3 งาน 79 ตารางวาครับ